เวลาประมาณ 13:39 นาทีพระอาจารย์ประสงค์ปริชาโนก็จะได้เริ่มนำญาติโยมร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานและก็กล่าวสัจจวาจาในพิธีขอขมากรรมที่เราอาจจะเคยล่วงเกินสบประมาทพลาดพลั้งทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีไม่ว่าจะเป็นต่อทั้งพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจนบิดามารดาครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงนะครับถัดจากนั้นพระอาจารย์ประสงค์ปริชาโนพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ก็จะได้นำญาติโยมเจริญบทสวดพระคาถาชินบัญชรเรียกได้ว่าสวดกันหลายจบยาวตลอดต่อเนื่องท่านที่ยังไม่เคยมาอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับอยากจะให้ลองนึกถึงบรรยากาศแห่งพิธีว่าการเจริญบทสวดพระคาถาชินบัญชรท่ามกลางสายทานแห่งศรัทธานับหลายพันที่พร้อมใจกันเปล่งเสียงแห่งบทสวดพระคาถานี้ถึงแม้บางคนบางท่านอาจจะสวดได้บ้างไม่ได้บ้างผิดบ้างถูกบ้างแต่ก็ล้วนเกิดจากความศรัทธาและก็จิตใจที่ตั้งมั่นบรรยากาศณขณะนั้นเสียงที่พร้อมใจกันเปล่งออกมาพลังที่ก่อเกิดขึ้นนั้นจะมีอานิสงส์มากมายเพียงไรมาถึงตอนนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมาแล้วต้องเตรียมบทสวดพระคาถามาเองใช่หรือไม่จะเตรียมมาก็ได้หรือไม่เตรียมมาก็ได้นะครับเพราะว่าทางวัดก็จะมีการแจกบทสวดพระคาถาชินบัญชรในพิธีด้วยนะครับ